นี่
อุ๊ยอุ๊ยมันลงมาอีกแล้วพร้อมช่วยเขาหน่อยเร็ว
No.
อ้าวอ๋อไปหยิบบอลมาเร็ว
No.
หยิบ
No.
เย่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่าหยิบ
ปู่ช่วยปู่ช่วย
ดูนะช่วยได้นิดนึงอืม
อ่ะเร็วออกแรงหน่อยเร็วอ่าเร็ว
ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะออกแล้วอืม
แง่ออกมาเลยเหรอ
ครับ
โยนนะป๊า
เนี่ย เอามา เอาออก เก็บด้วยเก็บ เก็บนี่มาเก็บนี่ เก็บ เอามา ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยรื้อไม่ต้องรื้ออย่างนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยว้าว เนี่ยอะไร จิราฟ เนี่ย บ้าซีบ้าโอเค อันเนี้ย บ้า ไม่รู้เรื่องเลย นี่อยู่ป่ะอย่างนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทำตามปู่สิ
ไอ้คิ้ว
No.
นอนอย่างเดียว สีเขียวป่ะเมื่อกี้
ค่ะ
อ่ะอยู่ด้วย หยิบมาแล้วหยิบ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 นี่กันหยิบหยิบ อืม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 เอาละ เดี๋ยวหยิบแล้ว เอานู่นด้วย นู่น นู่นอีกลูกหนึ่ง นี่ไงออกมาแล้วนี่ไงนี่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 เร็วๆ หยิบซ้าย
สองลูกเลยครับ แล้วบายด้วยบาย